City พันเทอร์โบถ้าอยากแรงเตรียมตังซ่อมไว้ด้วยอีกหนึ่งคันครับ รอดูเทอร์โบอ่ะอาจจะมีแกนเริ่มรุนแล้วเลยทำให้เกิดเสียงขึ้นมา ถามว่าเป็นปัญหาไหมต้องบอกว่าแน่นอนครับ คือจะทำให้เทอร์โบไม่ทำงาน เราก็ขับแค่เป็นแบบ เอ็น เอ อ่ะเออหนืดๆช้าๆเต่าๆอย่างนั้นไปนะครับผม สวัสดีครับผมซ่อมรถยนต์บ้านๆวันนี้ครับกับ City พันเทอร์โบครับรถลูกค้าจะเข้ามาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฮะแต่ว่าลูกค้าแจ้งว่ามันมีเสียงอะไรดังไม่รู้เดี๋ยวอยู่แถวแถวเท้ากับแถวแถวคอนโซลนะครับเราก็เลยเอาเอารถออกไปลองนะฮะพอไปลองแล้วเนี่ยมันมีเสียงดังจริงๆดังตาม boost ขึ้นมาบนหน้าปัดจอเนี่ยไม่มีอะไรที่ โชว์ขึ้นมานะทุกอย่างยังขับใช้งานได้ปกติดีและ ลูกค้าไป remap มาซึ่งในข้อมูลของการ remap จากลูกค้าไป remap มาเนี่ยลูกค้าก็ไม่ทราบข้อมูลใดๆเลยด้วยซ้ำว่าการ remap เนี่ยมันดียังไงนะฮะแล้วก็การ remap เนี่ยมันช่วยอะไรบ้างแค่ลูกค้าอยากให้ขับดีขึ้นกว่าเดิมแค่นั้นนะครับทางนู้นก็ remap มาให้เรียบร้อยบอกว่าแรงขึ้นกว่าเดิมแน่นอนนะครับแต่แรงมันมาเพราะความพังครับเดี๋ยวรอดูกันว่าเป็นไง ก็จากการสันนิษฐานของเราในเรื่องของเสียงดังนะครับในเบื้องต้นแล้วเนี่ยทางช่างเอารถไปลองนะฮะก็คือมีเสียงดังตาม boost ที่เวลา boost มา boost ติดตอนช่วง หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยมันดังกิ๊ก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 แล้วก็เงียบหายไปตอนช่วง หนึ่งพันห้าร้อย ขึ้นไป สองพัน สองพันห้าร้อย ขึ้นไปแล้วนะครับซึ่งในเคสในแบบนี้เนี่ยแล้วเสียงมันดังอยู่ข้างหน้าเนี่ยเราก็สันนิษฐานก่อนเลยว่ารถ remap มาเทอร์โบแน่นอนนะครับเพราะว่าอะไรหนึ่งเลยครับคือในในเรื่องของข้อมูลนะฮะที่ลูกค้าไม่ทราบเราเองก็เคยพบเคยเจอมาค่อนข้างที่จะบ่อยครั้งกับการ remap มาผิดวิธีนะครับผมเลยทำให้เทอร์โบเนี่ยเหมือนจูนเกินกำลังจนเกินไปนะครับผมเลยทำให้เทอร์โบแกนรุนหรือว่าเริ่มมีเสียงรุนนั่นเองนะครับก็เลยอาจจะมีความเป็นไปได้สูงเราวันนี้เราก็เลยรื้อเทอร์โบออกมานะครับแล้วเทอร์โบอ่ะมันเป็นเทอร์โบเดิม ด้วยด้วยความแข็งแรงว่าในในส่วนของ วัสดุของมันไส้ในเนี่ยว่า boost ห้ามเกินเท่าไหร่นั่นเองนะครับถ้าเกิดว่า boost เกินกว่าขีดจำกัดของทางศูนย์นะครับก็อาจจะทำให้พังเร็วนั่นเองนะครับซึ่งเราก็เลยสันนิษฐานว่าในการที่ จู remap มาแบบนี้เนี่ยมันน่าจะทำให้ over boost เกินไปนะครับจาก boost ที่อยู่ประมาณหนึ่งบาร์บาร์สองนะครับอันนี้คือ standard มานะนะประมาณนั้นหนึ่งบาร์บาร์สองนะครับ boost อาจจะเกินไปบาร์สี่บาร์ห้าบาร์หกก็เป็นไปได้นะครับผมเลยทำให้เทอร์โบอ่ะอาจจะมีแกนเริ่มรุนแล้วเลยทำให้เกิดเสียงขึ้นมาซึ่งถามว่าเป็นปัญหาไหมต้องบอกว่าแน่นอนครับก็จะทำให้ในส่วนของการทำงานของเทอร์โบอ่ะลดลงนั่นเองก็เหมือนกับเทอร์โบไม่ทำงานเราก็ขับแค่เป็นแบบ เอ็น เอ อ่ะเออหนืดๆช้าๆเต่าๆอย่างนั้นไปนะครับผมซึ่งอาจจะมีความเป็นไปได้และวันนี้ก็รื้อออกมาแล้วเช่นกันสิ่งที่เรา พบเจอและพบเห็นนะครับในส่วนของเทอร์โบเนี่ยก็ ก็มีความเป็นไปได้สูงเพราะหนึ่งเลยครับในส่วนของแกนเทอร์โบเราจับใบข้างหลังอะเริ่มรุนรถหลายๆคันเนี่ยที่ที่เราทำไปอะ ถ้าเป็นรถ standard วิ่งมาแสนสองแสนสามแสนห้าสองแสนผมยังไม่เคยเจอเรื่องเรื่องเทอร์โบพังนะน้อยคันน้อยคันน้อยคันนะฮะแต่ส่วนใหญ่ที่เจอเทอร์โบพังเนี่ยมาจากรถที่เป็น remap ทั้งนั้นเลย นะครับอ่ะเรามาดูกันนี่คือ ชุดเทอร์โบที่เรารื้อออกมาแล้ว นะครับ เนี่ยเรารื้อออกมาแล้วนะ หน้าตาดูเดิมๆไม่มีปัญหาใดๆนะครับนี่หลังใบก็ยังดูแบบปกติดีอยู่นะฮะ อันนี้โครงหน้าใบหน้าโครงหลังนะครับซึ่งนี่แหละโครงหลังเนี่ยเราเห็นไอ้โครงหน้าเรายังไม่เรายังไม่เห็นอะไรนะครับแต่โครงข้างหลังเนี่ยใบมันจะอยู่ในรูนี้พอดีแล้วใบเนี่ยมันน่าจะสะบัดมาโดนโดนเสื้อของโครงหลังนั่นเองเลยทำให้เกิดเสียงคลิกคลิกก็คือความหมายก็คือว่า แกนของเทอร์โบเนี่ยเริ่มรุน อันนี้ นะครับด้านหลัง อันนี้ตูดหลังนะเออใช่ตูดหลังอ่ะนี่คือตูดหลังนะครับใบก็ค่อนข้างคมนะเวลามันโดนอ่ะมันอาจจะแบบสะกิดแล้วเช็ดอะชิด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 ขึ้นมานะครับและ แกนเนี่ยเริ่มรุนจริงๆเราขยับแล้วแล้วรู้สึกนะครับผมขยับแล้วรู้สึกนะในในภาพอาจจะแบบไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะแต่เนี่ยผมขยับแล้วมันกึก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 ตามมือเลย นะครับผมซึ่งในการแก้ปัญหานี้นะฮะ ไม่แนะนำซ่อมครับซื้อใหม่เลยอย่างเดียวนะซึ่งซื้อเดี๋ยวเราซื้อมือสองเนี่ยแหละนะครับมือสองก็จะมีหลากหลายแบบนะก็เสนอให้กับลูกค้าไปว่าจะเดิมหรือจะเป็นซิ่งอัพใบโดยใช้ทุกอย่างแบบเดิมอ่าซิ่งอัพใบก็คือจะเป็นหน้าตาเดิมครับเป็นโครงหน้าโครงหลังเดิมนะฮะแล้วก็ตัวเนี้ยจะเป็นอัพใบขึ้นมาใหม่นะครับอัพตัวใบให้มันแข็งแรงมากขึ้นตัว boost ข้างในให้แข็งแรงมากขึ้นนั่นเองนะครับผมการเลี้ยงน้ำมันให้ flow ขึ้นนั่นเออใช่ flow ขึ้นนั่นเองนะครับโดยประมาณนี้นะฮะก็เดี๋ยวได้เราได้เห็นได้รู้เหตุผลแล้วว่ามันเป็นที่อะไรนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราเสนอกับลูกค้าก่อนว่าจะต้องเปลี่ยนแล้วก็เดี๋ยวจะต้อง remap ใหม่แค่นั้นเองนะครับผมก็จบเท่านี้เดี๋ยวเราไปทำงานกันต่อได้ครับผม
อ่ะหลังจาก ที่เราได้เปลี่ยนเทอร์โบลูกใหม่ให้เจ้า City พันเทอร์โบไปแล้ว ที่มีปัญหาเทอร์โบพัง เราจะออกไป test ดูว่าปกติไหม อัตราเร่งเป็นอย่างไร แค่เริ่มออกตัวมาก็รู้สึกได้ว่า มันปกติไม่เหมือนตอนแรกที่ลูกค้านำเข้ามานะครับ อ่า อัตราเร่ง smooth boost มาปกตินะครับ ทุกอย่างปกติรอบเครื่องปกติ โอเค ถ้าอาการแบบนี้ก็ สรุปได้เลยเทอร์โบที่เปลี่ยนไปเป็นของแท้นะครับตอนนี้ไม่มีอาการ lag ไม่มีอาการสะดุดอัตราเร่งมาไวปกติ ก็เดี๋ยว ค่อยเก็บเรื่อง Data ของกล่องอีกทีหนึ่ง
หน้าปัดหน้าจอเป็นไงโค้ด
ไม่มีโค้ดอะไรโชว์นะครับ ทุกอย่างดูปกติ
ความร้อน
ความร้อนปกติ ให้ดูไม่มีอะไรโชว์ ถ้า ลูกค้าคนไหนมีปัญหาเรื่องเทอร์โบ หรืออะไรที่เกี่ยวกับตัว City พันตัวนี้ก็สามารถสอบถามเข้ามาหรือเข้ามาที่ร้านให้เราตรวจเช็คให้ได้ครับ ว่ามีตรงไหนเสียหาย อะไรหรือเปล่า เรื่องของสายพานเรื่องของเทอร์โบอะไรเงี้ยครับที่มันเป็นปัญหาหลักของเจ้า City พันตัวนี้เนาะ โอเคก็ไม่มีอะไรมากก็เดี๋ยวส่งลูกค้าได้เลย